สวัสดีครับก็นะครับมีนักเรียนนะครับส่งโจทย์มาถามนะครับใน Facebook นะครับซึ่งก็เป็นน้องพุทธนะครับจากโรงเรียนปีชานุศาสตร์นะครับที่ชลบุรีนะครับ ส่งโจทย์มาก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ดีนะครับเดี๋ยวอาจารย์ณัฐจะ วิเคราะห์โจทย์แล้วก็แสดงวิธีคิดให้ดูนะครับ จงหาค่าของ a บวก 2b บวก 3c บวก 4d เมื่อ a b c d นะครับเป็นจำนวนจริงซึ่งทำให้สมการนี้ นะครับอ่ะสมการนี้จัดว่าใช้ได้นะครับเป็นสมการเดียวแต่4ตัวแปรเพราะฉะนั้นนะครับ น้องๆทางบ้านนะครับต้องรู้หลักการทำของมันนะครับที่สมการเดียวแต่4ตัวแปรหลักคิดของข้อนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับกำลังสองสมบูรณ์ นะครับหลักคิดน่าจะเกี่ยวกับกำลังสองสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าเรามีอะไรก็ตามที่ นะครับหลักมันนะหลักมันก็คือว่า ถ้า a กำลังสองเท่ากับ0นะครับแสดงว่า a เท่ากับ0ถูกไหม นะครับหรืออย่างเช่นถ้า a ลบ2กำลังสองเท่ากับ0แสดงว่า a ก็เท่ากับ2โอเคปะ ดังนั้นถ้าเราบอกว่า a กำลังสองบวก b เท่ากำลังสองเท่ากับ0ก็จะมีแค่กรณีเดียวเท่านั้นคือทั้ง a และ b เป็น0ถูกไหม ทั้ง a และ b เป็น0นะครับหรือถ้า a ลบ3กำลังสองนะครับบวก b บวก4กำลังสองเท่ากับ0เนี่ย แสดงว่าแต่ละตัวต้องเป็น0เท่านั้นถูกไหมเพราะว่านะครับกำลังสองบวกกันนะครับได้0นะก็แสดงว่า a เป็น3 b เป็นลบ4แบบนี้เป็นต้น โอเคปะนะเมื่อเราได้หลักการแล้วเนี่ยเราก็มาดูนะครับวิธีทำก็คือเราจะเอา2ตัวนี้ย้ายขึ้นไปนะครับคูณแต่ละตัวเสร็จแล้วก็ย้ายมาฝั่งขวานะครับแล้วก็จับตัวแปรเดียวกันไว้ด้วยกันนะครับอ่ะเอา2ย้ายไปนะครับแล้วก็ย้ายมาลบ a นะครับนะก็จะได้เป็น a ลบ2 รูท a ลบ1กำลัง2นะครับ นะแล้วก็เอา2คูณตัวเนี้ยย้ายมาลบก็จะเป็นb ลบด้วยนะครับ ตัวนี้กลายเป็น4รูทนะครับ b ลบ2กำลัง2แล้วก็ก้อนของ c ก็เอา2ไปก็เป็น6ใช่ป่ะย้ายมาลบ c นะครับก็ c ลบ6คูณรูทนะครับ c ลบ3กำลัง2สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็เอา2คูณกับ4เป็น8คูณรูทตัวนี้ย้ายมาลบ d ก็เป็น d ลบนะครับ8รูท d ลบ4กำลังสองนะครับมีค่าเท่ากับ0อ่ะก็จะสมการจะเยอะนิดหนึ่ง นะครับนะก็จะมี4วงเล็บเพราะฉะนั้นถ้าเราได้หลักการนะได้แพทเทิร์นสักหนึ่งวงเล็บเนี่ยเราจะเห็นภาพแล้วส่วนอาจารย์นะจะจัดตัวนี้ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์อ่ะดูมาจัดนะครับ ปล่อยตัวนี้ไปก่อน นะครับเราจะโฟกัสไปที่ตัวกลางลบ2หน้านะครับ สมมติเรามองตัวนี้เป็นหน้าแสดงว่าหลังเนี่ยมันควรจะเป็นเลข1ถูกป่ะเพราะว่าคูณกันก็ได้ก้อนนี้ถูกไหม นะครับเพราะแปลว่านะครับตัวหน้าอาจารย์นัทมองเป็นตัวนี้นะลูกแต่ว่าตัวหน้ามันคือ a ตัวเดียวอะทำไงดี นะครับตัวหน้ามันคือ a นะครับ ตัวเดียวเราก็นะครับใช้รูทนะถ้าคนเรียนกับครูเยอะๆจะรู้ใช้หลักรูทครูสวยกำลังสองนะครับนะก็คือใช้ รูทตัวนี้ นะครับ กำลังสองโอเคปะ ซึ่งกำลังสองของมันรูทจะหาย เพราะฉะนั้นวงเล็บนี้ถามว่าเราทำอะไรกับมัน กำลังสองหายนะ ทุนเดิมมันมี a ตัวเดียวทุนเดิมมี a ตัวเดียวนะครับ แปลว่าเราลบ1ให้มันถูกไหมและเราต้องรู้นะลูกตัวนี้นะครับไม่เท่ากับตัวนี้นะ ระหว่างมีวงเล็บกับไม่มีวงเล็บไม่เหมือนกันนะครับค่าไม่เท่ากันนั่นเอง โอเค ดังนั้นเราต้องบวกอะไรเข้าไปลูก ต้องบวก1กำลังสองเข้าไปเพราะเราลบมันออกไงนะครับอันนี้คือวงเล็บที่1เราได้ไอเดียวงเล็บที่1ก็เราก็จะสรุปวงเล็บอื่นได้ดังนั้นวงเล็บที่1ก่อนได้หน้า นะครับ ลบหลัง กำลังสอง โอเคไหมอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวจะจัดอีกสักหนึ่งวงเล็บก็พอแล้วแล้วก็สรุปที่เหลือนะครับ จัดตัวนี้ อันนี้ก็เป็นลบ2ตัวกลางก่อนนะตัวกลางก่อน นะครับหน้า แสดงว่าหลังต้องเป็นอะไรครับมันเป็น4เนาะหลังต้องเป็น2เพราะคูณ2ตัวนี้โอเคปะนะครับนะโอเคนะ อ่ะเอาละแปลว่าหน้าของเราควรเป็นอะไรลูก รูท b ลบ2กำลัง2นะครับอันนี้กำลัง2นะ กำลัง2แปลว่าหลังเราก็ต้องเป็น2กำลัง2เพราะอะไรถ้าวิเคราะห์ตัวเนี้ยรูทยกกำลัง2นะครับรูทหายก็เหลือ b ลบ4แหละความจริงถูกปะก็เท่ากับเราลบ4ให้มันเราก็ต้องบวกเข้าโอเคไหมเราต้องบวกเข้านะครับแสดงว่าวงเล็บนี้เนี่ย มันก็คือรูทตัวเนี้ย นะครับ b ลบ2กำลัง2ลบด้วย2ทั้งหมดกำลัง2โอเคปะทั้งหมดกำลัง2อ่ะจากนั้นขอลบนะครับ มันก็คือ root b ลบ2กำลัง2นะครับอันนี้ลบ2กำลัง2โอเคนะ อันนี้บาบาเท่ากับ0ไปเลย เพราะฉะนั้นนะครับ c ก็จะจัดแบบเดียวกันเลยนะก็จะเป็น root c ลบ3กำลัง2ลบด้วย3นะครับทั้งหมดกำลัง2และก็นะครับ root d ลบ4นะครับกำลัง2ลบด้วย4นะครับทั้งหมดกำลัง2ก็เท่ากับ0โอเค พอเราจับเป็นกำลัง2ทั้ง4ตัวละทั้ง4วงเล็บแสดงว่าทุกวงเล็บต้องเป็น0ทุกวงเล็บต้องเป็น0นะลูกแสดงว่าตัวนี้ นะ ลบ1ต้องเท่ากับ0อ่ะย้ายข้างในใจเร็ว นะครับคนที่ดูคลิปก็คิดต่อยอดด้วยนะครับย้ายไปยกกำลัง2จะได้ a เป็น2นะก็คือย้าย1ไปแล้วยกกำลัง2ทั้ง2ข้างก็ นะครับ จะได้ a เป็น2ส่วนตัวนี้ก็จะได้ root b ลบ2กำลัง2นะครับลบ2เท่ากับ0แสดงว่า b จะเป็นเท่าไหร่ลูก นะครับย้าย2ไปแล้วยกกำลัง2ก็จะเป็น4ตัวนี้ก็เป็น b ลบ4เท่ากับ4 b ก็จะเป็น8ต่อมาก็ root นะครับ c ลบ3กำลัง2ลบ3ก็เท่ากับ0ก็ย้ายข้างในทำนองเดียวกัน ก็ได้18ตามฐานะนะครับและตัวนี้ d ลบ4กำลัง2ลบ4เท่ากับ0แสดงว่า d เป็น อันนี้ลบนะครับนี่เครื่องหมายลบนะ d เป็น32อ่ะเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาคำตอบนะครับได้ไม่ยากนะอ่ะ a ก็คือ2บวก 2b นะครับ b คือ8ก็เป็น16ลูกบวก 3c ก็เป็นเท่าไหร่3คูณ18ได้54นะครับบวก 4d 4คูณ32ลูกได้เท่าไหร่ครับ4คูณ32อ่ะได้128ได้128อ่ะเรียบร้อยเพราะฉะนั้นบวกกันได้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้บวกกันได้เท่าไหร่ลูกได้70ใช่ป่ะ70บวก130ก็เป็น200นะครับ โอเคนะครับก็ได้200เพราะหลักคิดมันอยู่ตรงที่ว่าเราต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ออกนะครับนะซึ่งโจทย์เนี้ยมันก็สไตล์เนี้ยนะครับ4ตัวแปรหรือ3ตัวแปรก็ได้สมการเดียวจัดรูปเป็นกำลังสองสมบูรณ์ โอเคนะครับก็ฝากสำหรับน้องๆนะครับที่มี สิ่งที่ไม่เข้าใจในโจทย์คณิตศาสตร์ก็ส่งมาถามอาจารย์ณัฐได้ก็ยินดีช่วยเหลือนะครับก็ครั้งนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ